Starbucks มีกลยุทธ์ยังไงที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกรักในร้านกาแฟร้านนี้นะครับ แล้วก็ยอมควักเงินจ่ายเงินที่แพงกว่าร้านกาแฟร้านอื่น ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยทั้งหมดไม่ใช่เรื่องบังเอิญเขาทำยังไงมีกลยุทธ์อะไรเดี๋ยววันนี้จะเล่าให้ฟังครับ
Morning Startup with Nop Pongsaton
สวัสดีครับผมนพพงศธรนะครับวันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนอกห้องเรียนธุรกิจเพราะปกติแล้วเวลาที่ผมสอนธุรกิจอยู่ที่คณะเนี่ยผมก็จะสอนให้นักศึกษาเอาความรู้ไปเข้าห้องสอบใช่ไหมครับเราก็รู้สึกว่าความรู้พวกนั้นเนี่ยมันน่าเสียดายอยากจะเอาความรู้แบบนั้นน่ะเอามาย่อยให้ฟังเป็นภาษาคนง่ายๆคนที่กำลังฟังผมอยู่ตอนนี้นะครับก็จะได้เข้าใจเรื่องธุรกิจไม่ต้องไปใช้ในห้องสอบแต่เอาไปใช้ในชีวิตจริงครับแล้วก็วันนี้ครับเราอยู่ในซีรีส์ของเรื่องการถอดบทเรียนธุรกิจของธุรกิจชั้นนำระดับโลกนะครับว่าเขามีกลยุทธ์ยังไงเขามีแนวคิดมีแนวทางการบริหารยังไงถึงทำให้เขากลายเป็นแบรนด์ระดับโลกได้จนทุกวันนี้เพราะว่าเราเคยสังเกตไหมครับว่าร้านกาแฟ Starbucks เนี่ยมันมีอะไรอยู่ข้างในทำไมลูกค้าอย่างเราเนี่ยถึงมีสิ่งที่เรียกว่า brand loyalty หรือว่าความจงรักภักดีต่อแบรนด์แบรนด์นี้สูงมากจนถึงขนาดว่าต่อให้ร้านกาแฟร้านนี้ขายแพงกว่ากาแฟร้านอื่นกาแฟร้านอื่นเท่าไหร่ครับ30 50 บาทถูกไหมกาแฟ Starbucks 150 บาทจนไปถึง200 กว่าบาททำไมเราถึงยอมที่จะจ่ายเงินที่แพงกว่าที่ร้าน Starbucks ทำไมเราถึงรู้สึกว่าเราอยากจะกลับไปซื้อ Starbucks ซ้ำทำไมเราไม่มีความคิดอย่างนี้กับร้านกาแฟร้านอื่นบ้างนั่นก็เพราะว่า Starbucks ครับเขาไม่ได้นิยามตัวเองเป็นร้านกาแฟแต่เขานิยามเป็นบ้านหลังที่3ครับเรื่องราวเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้จะเล่าให้ฟังครับปกติแล้วเนี่ยนะครับ Starbucks ก็จะเป็นร้านกาแฟร้านหนึ่งใช่ไหมครับที่เราก็จะเห็นอยู่หลายๆที่ถึงแม้ว่า Starbucks เนี่ยจะเป็นร้านกาแฟที่บอกว่าตัวเองเป็น Italian Coffee House นะครับก็คือร้านกาแฟแบบอิตาลีแต่ว่าจริงๆแล้ว Starbucks เนี่ยมีต้นกำเนิดอยู่ที่เมืองซีแอตเทิลนะครับสหรัฐอเมริกาแล้วก็หนึ่งในสิ่งที่คนรัก Starbucks มากๆไม่ใช่เพราะว่า Starbucks มีกาแฟที่อร่อยที่สุดในโลกคุณเชื่อไหมครับว่ามีร้านกาแฟที่อร่อยกว่า Starbucks แน่นอนนะครับผมว่าหลายคนเนี่ยก็เข้าใจอย่างนั้นอยู่แล้วว่า Starbucks ไม่ได้เป็นกาแฟที่อร่อยที่สุดในโลกแต่เหตุผลที่เขามีกำไรมากที่สุดในโลกเนี่ยในพวกเชนร้านกาแฟต่างๆนะครับแล้วก็เป็นร้านที่มี brand loyalty จากลูกค้ามีความรักความจงรักภักดีจากลูกค้าสูงมากนั่นก็เพราะว่า Starbucks ครับเขาไม่ได้นิยามตัวเองเป็นร้านกาแฟครับแต่นิยามเป็นบ้านหลังที่3คำว่าบ้านหลังที่3เจ้าของ Starbucks บอกไว้อย่างนี้ครับว่าปกติแล้วเวลาที่เราเนี่ยใช้ชีวิตในวันวันหนึ่งปกติแล้วเราก็จะมีอยู่2อย่างใช่ไหมครับในชีวิตบ้านหลังแรกก็คือบ้านจริงๆของเราบ้านหลังที่2เนี่ยที่เราใช้เวลาบางทีมากกว่าบ้านอีกก็คืออะไรฮะที่ทำงานถูกปะนี่คือบ้านหลังที่2ฉะนั้น Starbucks เขารู้สึกว่ามันมี the missing place หรือว่าเป็นสถานที่ที่มันหายไปนะครับเป็นอีกที่หนึ่งที่คิดว่าชีวิตเนี่ยควรจะมีเติมเต็มซึ่งเป็นที่มานะครับว่าเป็น concept design ของการออกแบบร้านและก็บริการทั้งหมดของ Starbucks นั่นก็คือ the third place นะครับก็คือเป็นบ้านหลังที่3ของเรานี่แหละเอาง่ายๆชีวิตของเรานะครับก็จะประกอบไปด้วยบ้านที่อยู่อาศัยถูกปะที่ทำงานก็คือออฟฟิศแล้วก็อีกที่หนึ่งคือที่ที่เอาไว้พักผ่อนหย่อนใจซึ่งเขามองว่า Starbucks นี่แหละเป็นที่ที่ตอบโจทย์ข้อนั้นให้กับลูกค้าทุกคนนะครับและอันนั้นแหละครับเป็นเหตุผลนะครับว่าเป็นต้นตอของความสำเร็จของ Starbucks เพราะว่า ทุกๆอย่างที่ Starbucks ทำนะครับในแต่ละปีในการ improve KPI ในการเพิ่มศักยภาพของ Starbucks เนี่ย Starbucks ไม่เคยนะครับที่จะมานั่งมองว่าจะทำยังไงให้ขายกำไรต่อหน่วยได้มากขึ้น แต่สิ่งที่ Starbucks มองคือทำยังไงให้ลูกค้าเนี่ยมีความสุขกับการมาใช้ Starbucks เพิ่มขึ้น ซึ่งตรงนี้แหละครับผมว่าเป็นปัจจัย ก็มันก็มีเรื่องเล่าครับว่าผู้บริหารระดับสูงของ Starbucks หรือว่าเจ้าของ Starbucks เองเนี่ยปกติแล้วนะครับก็มักจะใช้เวลาว่างเนี่ยในการไปจับเวลานะครับที่ร้าน Starbucks จับเวลาทำไมก็เพราะว่าเขารู้ครับว่าการที่เรามาสั่งกาแฟเนี่ยแสดงว่าเราเนี่ยไว้ใจ Starbucks ให้ชงกาแฟแก้วสำคัญในวันนั้นให้เราถูกป่ะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเราไม่สามารถบริการได้ดี ซึ่งสิ่งที่เจ้าของ Starbucks บอกครับคือเขารู้ดีว่าถ้าหากสิ่งที่ Starbucks ทำเนี่ยคือทำให้คนนั้นรอนานเกินไป หรือแม้กระทั่งพลาดรถบัสสักคันนะครับกำลังจะไปขึ้นรถบัสมาซื้อกาแฟก่อนปรากฏว่ากาแฟทำนานเกินไป แบบนี้แสดงว่าลูกค้าเนี่ยให้ความไว้ใจเรา แต่ว่าเราทำลายความไว้วางใจของลูกค้าครับ ซึ่งนั่นคือที่มานะครับว่าเจ้าของ Starbucks ครับเอานาฬิกาเนี่ยไปจับเวลาครับลูกค้าที่กำลังต่อแถวอยู่นะครับแล้วดูว่าตั้งแต่วินาทีที่เดินเข้ามาในร้านเนี่ยอีกกี่วินาทีหลังจากนั้นครับลูกค้าจะเริ่มหงุดหงิดหัวเสีย ถ้ายังไม่ได้ทำอะไรก็คือยังไม่ได้สั่ง ถ้ารอหลังจากนั้นหลังจากสั่งนะครับจ่ายเงินไปแล้ว รออีกกี่วินาทีจะเริ่มหงุดหงิดเริ่มหัวเสีย เพราะว่ารู้สึกว่าทำไมเครื่องดื่มมันนานจังเลยนะครับและอันนั้นแหละครับเป็นที่มาว่า Starbucks ก็เลยได้ Playbook นะครับหรือว่าได้สูตรสำเร็จมาเล่มหนึ่งว่าโอเค ตอนนี้เราเริ่มรู้แล้วว่าลูกค้าเนี่ยจะต้องมารอแถวนานเท่าไหร่ถึงจะเริ่มรู้สึกหงุดหงิดถูกปะนี่แหละครับเป็นที่มาว่า Starbucks ก็เลยพยายามมาดูว่าถ้างั้นเรามีวิธีการอะไรในการที่จะเพิ่มประสิทธิภาพของการทำงานบาริสต้านะครับคนชงกาแฟในร้านของเราได้บ้าง เริ่มจากอย่างแรกครับก็คือตั้งแต่วินาทีที่ลูกค้าเดินเข้าร้านครับเขามีเวลานะครับบอกว่ากี่วินาทีลูกค้าจะหงุดหงิดถ้าไม่ได้ทำอะไร นั่นคือที่มานะครับว่าหลายครั้งเวลาเราไปที่ Starbucks คุณสังเกตนะร้านไหนก็ตามที่เป็นจุดที่เป็นสาขาที่คนเยอะๆนะครับถ้าสมมติเป็นเราเราจะทำยังไงฮะว่าเอ้ยคนเยอะก็เพิ่มแคชเชียร์ดีไหมถูกไหมเพิ่มบาริสต้าเพิ่มคนชงก็จะได้ชงกันเร็วมากขึ้นถูกปะแต่สิ่งที่ Starbucks ทำนะครับคือเขาวิจัยครับเขาเก็บข้อมูลว่ากี่วินาทีลูกค้าหงุดหงิดแล้วก็เลยทำครับแถวนะฮะออกแบบการต่อแถวก่อนที่จะไปถึงเคาน์เตอร์สั่งเนี่ยให้ผ่านจุดต่างๆ คุณสังเกตสิร้านที่มี traffic เยอะๆที่คนเยอะๆนะระหว่างที่คุณกำลังต่อแถวรอไปที่เคาน์เตอร์จ่ายเงินเนี่ยสิ่งที่คุณจะเห็นคืออะไรครับต่อแถวปุ๊บโอ้ยเห็นแก้วคอลเลกชันใหม่ของ Starbucks ยืนดูเพลินๆใช่ไหมครับพอเริ่มรู้สึกว่าเอ้ยมันเริ่มนานละก็ไปถึงตู้เย็นครับถึงบาร์ขนมฮะเห็นอะไรครับเบเกอรี่ข้างในเค้กข้างในโอ้ยวันนี้เรากินเค้กอะไรดีเดี๋ยวสั่งกาแฟสั่งขนมปังอะไรดีถูกไหมครับพอกำลังเลือกอยู่ปุ๊บพนักงานก็ถามพอดี คุณลูกค้าคนถัดไปครับขอเชิญสั่งได้เลยครับถูกไหมอันนี้คือกลยุทธ์ของ Starbucks นะครับเพื่อไม่ให้คุณรู้สึกเบื่อระหว่างต่อแถวแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลที่เขาออกแบบมาเนี่ยเขาออกแบบมาแล้วนะครับว่าคุณมาต่อแถวแล้วกี่วินาทีคุณจะต้องเริ่มเห็นนะฮะชั้นวางแก้วอีกกี่วินาทีหลังจากนั้นคุณต้องเริ่มเห็นตู้เบเกอรี่อีกกี่วินาทีนะครับพนักงานจะต้องเรียกคุณไปสั่งออเดอร์พอดีอันนี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับแต่มันคือเรื่องที่ Starbucks วางแผนไว้แล้วคิดไว้แล้วว่าทำยังไงให้ลูกค้ารัก Starbucks มากที่สุดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับที่เป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ว้าวมากนะสำหรับผมก็คือเรื่องของที่ตักน้ำแข็งครับเพราะว่าผู้บริหารระดับสูงคนหนึ่งของ Starbucks นะครับไปสังเกตเห็นว่าปกติแล้วเนี่ยกาแฟทั่วไปเนี่ยพนักงานนะครับบาริสต้าก็ชงได้เร็วแหละแต่ถ้าเป็นเครื่องดื่มแก้วใหญ่หรือเป็นเครื่องดื่มแก้วใหญ่ปั่นนะครับซึ่งมันต้องใช้น้ำแข็งเยอะกว่าปกติทำให้พนักงานเนี่ยต้องเสียเวลาตักน้ำแข็ง2รอบและนั่นนะครับทำให้ ใช้เวลาในการชงเครื่องดื่มต่อ1แก้วมากขึ้นประมาณ14วินาที14วินาทีต่อ1คนครับถ้าลูกค้า100คนสั่งแต่แก้วใหญ่ลูกค้าทุกคนก็จะ ต้องรอนานขึ้นไปอีก 1,400 วินาทีอันนี้คือเรื่องที่ผู้บริหาร Starbucks ยอมไม่ได้เขาก็เลยออกแบบที่ตักน้ำแข็งมาหลายไซส์ครับแล้วคุณสังเกตได้ว่า Starbucks ทุกสาขาบนโลกจะมีที่ตักน้ำแข็งหลายไซส์แล้วคุณลองดูครับคุณสั่งไซส์หนึ่งคุณสั่งเครื่องดื่มแบบหนึ่งเขาจะใช้ที่ตักน้ำแข็งอันหนึ่งตักน้ำแข็งขึ้นมาครับใส่แก้วถ้าสั่งแก้วใหญ่สั่งเครื่องดื่มปั่นแก้วใหญ่ใช้ที่ตักอีกอันหนึ่งตักน้ำแข็งไปครับจะได้ตักแค่ทีเดียวเทลงแก้วแล้วก็ทำเครื่องดื่มให้กับลูกค้าได้เลยอันนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญของ Starbucks แต่คือเรื่องที่ Starbucks ใส่ใจทุกรายละเอียดของลูกค้าครับว่ากี่วินาทีลูกค้ารู้สึกยังไงจะทำยังไงให้ลูกค้ารัก Starbucks ได้มากขึ้นเป็นไงครับผมว่าเรื่องนี้ก็น่าจะเป็น เรื่องที่จุดประกายให้ใครหลายๆคนได้นะครับว่าเฮ้ยการทำบริการที่ดีการทำสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ที่ดีเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเราต้องทำของที่อร่อยที่สุดในโลกหรือว่าของที่ราคาถูกที่สุดในโลกแต่สิ่งที่เราทำคือทำยังไงให้ลูกค้ารักเราที่สุดในโลกโดยที่ Starbucks ครับเขาคิดว่าทำยังไงให้ลูกค้ารักเขามากขึ้นทุกวันปีหนึ่งลูกค้าก็จะรักเขามากขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันก็จะกลายเป็นคนที่รัก Starbucks มากๆในที่สุดถูกไหมครับอันนี้เป็นหนึ่งใน Key Success ของ Starbucks แล้วก็อย่าลืมกลับเข้ามาดูคลิปวิดีโอใหม่ๆกันตลอดนะครับอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยสำหรับวันนี้ผมไปแล้วสวัสดีครับ